เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาท่าอากาศยานดอนเมือง บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน มีการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเช้าจำนวน 9 รูป ในโอกาสครบรอบการดำเนินงาน 108 ปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงาน และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน ณ อาคารเซอร์วิสฮอลล์ชั้น 3 โดยมีนาวาอากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากร รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง สายปฏิบัติการรักษาการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายมนตรีมงคลดาว รองผู้อำนวยการใหญ่สายงานท่าอากาศยานภูมิภาค นายมนชัยตโนด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ต ผู้บริหารพนักงาน ผู้แทนหน่วยงานราชการ สายการบิน และผู้ประกอบการให้เกียรติเข้าร่วมงาน ทางนี้ภายในงานได้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ